สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนจะพามาชมที่นาครับสำหรับที่นาแปลงนี้จะเป็นที่นาที่อยู่ใกล้ 7-Eleven ใกล้ตลาดนัดตลาดสด ใกล้ร้านทอง ใกล้ปั๊มน้ำมันเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่นาแปลงนี้เป็นแปลงที่นาที่สวยมากๆด้วยครับ ที่นาแปลงนี้จะติดถนนคอนกรีตเนื้อที่เกือบ 10 ไร่เลยทีเดียวครับ และที่นาแปลงนี้เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1,500,000 บาทยกแปลงครับ ราคานี้เจ้าของที่ได้ออกค่าโอนทุกอย่างเลยครับผม ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวแมนพาไปชมที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับก็จะเป็นที่นาแปลงใหญ่ครับ เนื้อที่รูปร่างที่ดินเขาก็จะสวยมากๆเลยนะครับ ติดถนนด้านหน้ากว้างมากกว่า 250 เมตรเลยทีเดียวครับ สำหรับถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตประมาณ 100 เมตรนะครับ ส่วนอีก 100 กว่าเมตรก็จะเป็นถนนดินนะครับ เพราะว่างบประมาณในการทำถนนเขาสิ้นสุดแค่นี้นะครับ ต้องรองบประมาณมาใหม่ครับ เขาถึงจะทำถนนคอนกรีตต่อไปถึงถนนลาดยางก็คือถนนสี่เลนเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะมีทางเข้าทางออกอยู่ 2 ทางนะครับผมจะลงจากถนนสี่เลนหมายเลข 2148 เพียงแค่ 1 กิโลเมตร หรือว่าจะเข้าจากทางหมู่บ้านนะครับ มาถึงที่ดินแปลงนี้ครับประมาณ 3 กิโลเมตรครับผม ถ้าเข้ามาจากทางหมู่บ้านก็จะลงจากถนนลาดยางเส้นกันนะครับผมแต่ถนนลาดยางจะเป็นเส้นหมายเลข 2068 นะครับที่จะไปอำเภอโนนไทยครับผม สำหรับภายในที่ดินครับก็จะเป็นที่นาล้วนๆนะครับผมภายในที่ดินก็จะมีบ่อน้ำอยู่ 1 ลูกครับ บ่อน้ำตรงนี้ก็จะมีเนื้อที่ขนาด 1 ไร่ครึ่งนะครับผมก็จะมีน้ำเต็มปรีแบบนี้ทุกปีเลยครับตอนนี้หน้าร้อนนะครับก็จะยังมีน้ำเยอะแยะเลยครับผมน้ำเหมือนจะไม่ค่อยแห้งเลยนะครับสำหรับบ่อน้ำบ่อนี้ครับสามารถทำการเกษตรทำสวนทำไร่ทำโคกไร่หนองนาได้สบายๆเลยครับ สำหรับท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ดินเหมาะสำหรับทำโคกไร่หนองนาโมเดลครับหรือว่าชอบที่ดินแปลงนี้สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับขนาดรูปร่างของที่ดินก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับทิศใต้กว้าง 101 เมตรทิศตะวันออกกว้าง 252 เมตรติดถนนทิศตะวันตกกว้าง 225 เมตรครับระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 200 เมตรครับผม สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวแมนจะพาทุกท่านไปรับชมตลาดนัดหนองสวง ตลาดสดหนองสวงครับผม ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนหมู่บ้านหนองสวงนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตลาดสดหนองสวงครับ ส่วนตลาดนัดเขาก็จะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่เขามีวันของเขานะครับผม บริเวณนี้ก็จะมีเซเว่น มีปั๊มน้ำมัน มีร้านทอง มีอเมซอนนะครับ หรือว่ามีบริษัทสินเชื่อต่างๆครับผม ผู้คนนะครับจะออกมาจับจ่ายใช้สอยครับ โดยเฉพาะตอนเย็นนะครับ ช่วงเวลา 5 โมงเย็น จะมีผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอย หรือว่ามีรถจอดข้างทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ บริเวณนี้จะห่างจากที่ดินเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะห่างจากมอเตอร์เวย์ M6 นะครับโคราชบางปะอินเพียงแค่ 11 กิโลเมตรครับ จุดขาขึ้นขาลงนะครับ จะอยู่บริเวณขามทะเลสอนะครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากถนนตัดใหม่ครับ เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชเพียงแค่ 13 กิโลเมตรครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับ 20 กิโลเมตรครับ ถ้าท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครแล้วไม่คุ้นชินกับเส้นทางสายใหม่นะครับ สามารถเดินทางตามเส้นทางสายเก่าครับ มิตรภาพสาย 2 ได้เลย จะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงบริเวณขามทะเลสอนะครับผมแล้วก็ประมาณ 20 กิโลเมตรครับจะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเจอวงเวียนหนองสวงก่อนนะครับ หรือว่าตลาดสดหนองสวงก่อนครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราช 40 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 270 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านโคกสะอาด ตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ